ถามนายปานเทพลูกน้องนายสนธิเจ้าของฉายาสุดซอยเนี่ยคอนเทนต์ที่คุณทำมาจนถึงวันนี้ คุณจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปเอาผิดใครได้เลยก็ฝากไว้และศาลก็จะตัดสินแล้ว คดีผ่านมา สามสี่ ปีคุณก็ไปทำคอนเทนต์บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่คดีฆาตกรรมมีการปลอมเอกสารตัดต่อภาพอะไรต่างๆแล้วก็มีการช่วยเหลือคนบนเรือคนบนเรือจะต้อง ถูกดำเนินคดีเนี่ยจนถึงวันนี้ไม่มีพยานหลักฐานเอาผิดใครได้ผมอยากจะถามนายปานเทพลูกน้องนายสนธิเจ้าของวลีสุดซอยว่าคุณทำคอนเทนต์มาตั้งนานนะเนี่ย จนถึงวันนี้ไม่มีคนที่ต้องรับผิดอะไรเลยเนี่ยคุณจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไง นะครับเนี่ยอันนี้ก็ฝากไว้อีกเรื่องนะ นะครับช่วยบอกด้วยแล้วก็นายบางจงบางแจ็คเนี่ย นะครับก็ไปพูดพาดพิงคนอื่นพาดพิงตำรวจอัยการใครแต่ใครเยอะแยะมากมายเนี่ยในเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยก็ไปเอาคนก็ไปเอาข้อมูลมาจากใครจากคนในประเทศเนี่ย นายบางแจ็คเนี่ยเขา จัดรายการเขาไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายเพราะอะไรเพราะอยู่ต่างประเทศ เขาอยากจะทำอะไรก็อยากพูดอะไรก็ได้ใส่ร้ายใครก็ได้เพราะเขาอยู่ต่างประเทศก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือเพราะฉะนั้นใครติดตามนายบางแจ็คหรือรู้จักนายบางแจ็คก็บอกเขาด้วยนะการที่คุณไปพาดพิงอัยการตำรวจ และใครต่อใครในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเนี่ย มันเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมและผิดกฎหมายคุณก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือของคนพวกนั้นถ้าแน่จริงคนพวกนั้นเนี่ย ถ้าตำรวจทำผิดอัยการทำผิดหรือใครทำผิดทำไมเขาไม่แจ้งความทำไมไม่บอกนายปานเทพอ่ะ ทำไมไม่บอกนายอัจฉริยะไปแจ้งความล่ะเพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเครื่องมือทำลายคนอื่นโดยอาศัยโซเชียลมีเดียอันนี้ฝากไว้ นะ อ่านะครับอืมนะพี่เดไม่ต้องห่วงหรอกอะไรตรงไปตรงมาเนี่ยคนอย่างพี่เดไม่สนใจ ตรงไปตรงมาไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรต่างๆนะกระสงกระแสอะไรไม่มีเรามีจุดยืนถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยไม่ต้องกลัว นะครับ
ถ้ามันไม่มีพยานหลักฐานเนี่ย มันจะไปเอาผิดใครได้ล่ะ เหมือนอย่างคดีแตงโมเนี่ย ปานเทพบ้านท่าพระอาทิตย์ นะครับแล้วก็ใครเนี่ยอัจฉริยะสองคนเนี่ยนั่งไลฟ์สดทำคอนเทนต์กันทุกวันเนี่ย ทำมาตั้งนานแล้วยอดวิวยอดไลค์เนี่ยได้ไปบานเลย เอฟ ซี ได้ไปบานเลย แต่ยังไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดอะไรใครได้เลย เนี่ยปานเทพกับอัจฉริยะสองสองพี่น้องเนี่ย ไลฟ์สดทุกวันทุกวันได้ เอฟ ซี ได้ยอดไลค์ได้อะไรต่างสำนักข่าวต่างๆก็ส่งคนไปถ่ายทอดสดได้ยอดวิวยอดไลค์กันบานแต่มันยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิดว่าตำรวจทำผิดคุณแซนทำผิดไม่มีเลยครับ ก็นั่งทำคอนเทนต์กันไปทุกวันเนี่ยมันไม่มีหรอกหลักฐานครับถ้ามันมีหลักฐานจริงนะป่านนี้นะเขาจับคุณแซนติดคุกไปแล้ว จับตำรวจติดคุกไปแล้วนะเพราะฉะนั้น คุณปานเทพกับคุณอัจฉริยะสองคนก็นั่งไลฟ์สดกันไปคุณปานเทพก็ได้ยอดวิวยอดอะไรไปแต่ มันไม่มีหลักฐานว่า ใครทำผิดหรือใครฆ่าแตงโมนะครับไม่มีเชื่อผมเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไร นะสองคนนี้ก็ไม่รู้จะ รับผิดชอบต่อสังคมยังไงนะครับโดยเฉพาะคุณปานเทพท่าพระอาทิตย์ลูกน้องคุณสนธิเนี่ย นะครับก็นั่งไลฟ์ทุกวันนะนะใครล่ะครับทำผิดนะ เอาข้อมูลในโทรศัพท์มือถือมาพูดบ้างคนนั้นคนนี้นะสงสัยคนนั้นคนนี้มันมันก็คือการทำคอนเทนต์ นะครับแต่ไม่มีหลักฐานอะไรที่ใครจะไป ต้องรับผิดอะไรเชื่อผมนี่ไม่มีสุดท้ายอ่ะไม่เชื่อถามปานเทพเป็นใครฆ่าแตงโมตอบไม่ได้หรอก นะครับ นะพูดแต่เรื่องตัดต่อภาพตัดต่อภาพอย่างนั้นแหละ นะคดีตัดต่อภาพนี่เต็มไปหมดนะ ตัดต่อภาพไม่มีความผิดหรอกจะมีความผิดต่อเมื่อ นะตัดต่อภาพแล้วเอาไปใช้ในชั้นศาลซึ่งไม่มีการใช้ไม่รู้คุณปานเทพแกรู้หรือเปล่าแต่อย่างว่าแกไม่ได้จบกฎหมายนะ แกเป็นแพทย์แผนไทยหรือแพทย์อะไรทางเลือกอะไรของแกนะแกก็พูดทุกวันนะยอดไลค์ก็ได้คนดูก็เพิ่มก็ดีใจกับคุณปานเทพนะยอดยอดขึ้นทุกวันแต่ตอนนี้ดูเงียบๆไปนะเพราะอะไรเพราะไม่มีความคืบหน้า นะแหล่งข่าววงในที่ผมได้มานี่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยถ้ามีหลักฐานช่วยบอกนะครับว่าใครฆ่าแตงโม อ่า อ่านะครับ นะครับก็พูดไปเรื่อยทำคอนเทนต์ไปเนี่ยใครไปดูปานเทพเวลาเขาไลฟ์สดช่วยถามว่าใครฆ่าแตงโมมีหลักฐานอะไรมีดอยู่ไหนกรีดขา นะเออนะครับคือมันผมมองว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์มันไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดอะไรใครได้ นะครับมันผ่านมา สามสี่ ปีแล้ว นะครับอืมนะครับเดชาบอกคดีทนายตั้มขาดอายุความเดชาบอกคดีทนายตั้มเอ่อทำอะไรไม่ได้เอ่อไปไม่ถึงศาลผมไม่เคยพูดเลยผมเคยแต่บอกว่าก่อนคดีก่อนหน้านี้ทนายตั้มเนี่ย ไม่มีคดีไหนไปถึงศาล สั่งไม่ฟ้องแค่ในชั้นอัยการแต่ผมไม่เคยบอกว่าคดีพี่อ้อยจะไม่ไปถึงศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยนายปานเทพ นะลูกน้องนายสนธิเนี่ย นะครับพูดจาอะไรก็อยู่กับร่องกับรอยมาไปดูนะครับนะอย่ามาใส่ร้ายผมผมไม่เคยบอกคดีทนายตั้มจะไม่ไปถึงศาลไอ้พวกนี้รับผิดชอบต่อสังคมบ้าง นะเนี่ยคดีแตงโมเนี่ยเป็นไงหลักฐานแน่นมีที่ไหนไม่มีแล้วก็เมื่อวานไปพูดรายการ คนดังนั่งเคลียร์ช่องแปดบอกเลยคำพิพากษาคดีหมิ่นประมาทอัจฉริยะเอามาใช้ในคดีอะไรเนี่ย เอามาใช้ในคดีอื่นได้คุณไม่ได้จบกฎหมายคุณเรียนแพทย์แผนไทยอะไรมันคนละเรื่องเลยนะไม่ใช่นักกฎหมายแต่เสือก แต่เสือกมาพูดเรื่องกฎหมาย กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้จะบทบาทอะไรเป็นอาจารย์บ้างคณบดีบ้างสื่อมวลชนเองจะเป็นอะไรของเองละปานเทพ คำพิพากษาในคดีอาญาเรื่องหนึ่งจะเอาไปใช้ในคดีอาญาอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้นะคุณเคยรู้ไหมประเด็นในแต่ละคดีมันไม่เหมือนกัน ประเด็นเพื่อนผมอัจฉริยะถูกตำรวจยี่สิบเอ็ดคนฟ้องที่ศาลอาญาเป็นเรื่องหมิ่นประมาทว่าการแสดงความคิดเห็นเนี่ยสุจริตหรือไม่แค่นั้นนอกนั้นเป็นรายละเอียดอื่นๆมาประกอบ เพื่อยกฟ้องตำรวจแค่นั้นเองส่วนคดีอาญาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นเรื่องประมาทคู่ความก็คนละคู่ความไม่เกี่ยวกันเลยคุณจะไปเอาคดีอาญาเรื่องหนึ่งไปเป็นพยานหลักฐานในคดีเรื่องหนึ่งไม่ได้เลอะเทอะปานเทพ นะเวลาพูดอะไรต่างๆเนี่ยก็พูดคือข้างง่ายเอามัน ลูกน้องสนธิไอ้คนเนี้ยไอ้ลูกน้องสนธิเนี่ยปานเทพเนี่ย นะคุณพูดเอามันไงคุณไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมายอะไรเลยแล้วคุณก็พูดไปเรื่อย บางคนก็คิดว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องถูกต้องคำพิพากษาในคดีอาญาเรื่องหนึ่งเอาไปใช้อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้คำพิพากษาฎีกาเยอะแยะ คนที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็ไม่เชื่อคุณไงผมนี่เป็นนักกฎหมายก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าสมมุติว่ามีคดีอาญาตัดสินในคดีหนึ่งศาลอาญาจะไปใช้ที่ศาลนนท์ไม่ได้อย่างนั้นต่อไปศาลนนท์ก็ไม่ต้องสืบพยานเนี่ยเอาศาลอาญามาเลย คู่ความก็คนละคู่ความ ประเด็นก็คนละประเด็นคนละเรื่อง เวลาตัดสินเนี่ยเขาก็ดูพยานหลักฐานเฉพาะในสำนวนประเด็นแห่งคดีก็ไม่เหมือนกันพี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อ ในปานเทพมันไม่ใช่นักกฎหมายไม่ได้มีความรู้อะไร นะครับมันอ้างตัวเป็นนักข่าวบ้างเป็นอาจารย์บ้างกูก็ไม่รู้ว่าตกลงเองเป็นอะไร นะแล้วเวลาคุยก็โม้ชิบหายแล้วบอกเลยฮะเดชาไม่รู้ว่าผมไม่รู้จักผมน้อยไปก็ผมก็ไม่รู้จักเลยเองเป็นใครนะ นะครับแล้วเนี่ยศาลจะตัดสินแล้วเองมีหลักฐานเองไม่มีเองจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงที่สร้างความเข้าใจผิดคุณปานเทพลูกน้องสนธินะโอ้ทำคอนเทนต์มา สามสี่ เดือนคนเชื่อหมดเลยนะคือลูกน้องสนธินะเป็นคนที่ปากดี เพราะว่าแกรับแกแกเวลาแกจัดรายการเนี่ยแกรับสองตำแหน่งตำแหน่งคือคณะบดีคณะอะไรแพทย์แผนไทยอะไรมหาลัยอะไรแกพูดทุกวันเนี่ยไม่รู้ว่าแก ได้สปอนเซอร์หรือเปล่านะผมนายปานเทพ คณะบดีคณะอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้ว่า แกได้ค่าโฆษณาหรือเปล่าหรือว่าแกทำด้วยใจแต่ดูลักษณะเนี่ยแกเป็นคนดีนะธรรมะธรรมโม หนึ่งแกอ้างตัวเป็นก็คือเป็นอาจารย์สองครับแกเป็นผู้ดำเนินรายการสามแกอ้างว่าแกเป็นนักข่าวแกหลายสำนักอ้างใส่หมวกหลายใบแกทำคอนเทนต์มาสี่สี่เดือนแล้วมั้งแกบอกว่าคนนั้นก็มีพิรุธคนนี้ก็มีพิรุธอ่าอันนี้ก็มีพิรุธเดชาก็มีพิรุธตัดพยงพยานไป ไม่เอาหมอศัลยกรรมเข้าไปเบิกความไอ้ไอ้หมอศัลยกรรมไม่เอาเบิกความผมจะเอาไปเบิกความทำไมล่ะปานเทพคุณไม่ใช่ทนายคุณก็ไม่รู้เพราะหมอหมอที่คุณพูดนะผมก็รู้จักดีเจอกันบ่อย ปานเทพ ว่างๆไปเรียนกฎหมายมาบางทีเราไม่รู้ว่าเราพูดไปอ่ะ ไม่เขินบ้างไง ผมละเขินแทน ปานเทพเลย นะอ้างตัวเป็นนักข่าวอ้างตัวเป็นคณบดีอะไรต่างมาจัดรายการทุกวันเขินแย่นะ เขาไม่เอาคุณหมอศัลยกรรมไปเพราะว่าแตงโมเนี่ยแกเป็นศพเสียชีวิตไปแล้วก็ต้องเอาหมอชันสูตรพลิกศพเวลาเขาเรียนนะเขาเรียนคนละอย่างแล้วปานเทพปานเทพก็ไม่รู้ก็ฟังเอาข้อมูลมาจาก นะบางแจ๊กพยานคนสำคัญทำไมไม่พาบางแจ๊กไปไปให้การนะ ปานเทพก็ไปเชื่อบางแจ๊ก แล้วตอนนี้ปานเทพเนี่ยช่องปานเทพนะโอ้ยคนดูเยอะมากกว่าพี่เดย์ทั้งพี่เดย์เป็นทนายในคดีนะคนดูยังน้อยอยู่เลย ว่างๆเนี่ยปานเทพ นะครับช่วยแบ่ง เอฟ ซี มาให้ผมบ้างคุณเนี่ยโอ้โห ยอด engage ยอดวิวสบายนะแล้วคุณก็บอกว่าคนบนเรือเนี่ยบางคนกลับคำให้การแล้วไม่มีนะครับนะปานเทพครับนะคุณไม่ได้เรียนกฎหมายถ้าคุณเรียนกฎหมายคุณจะรู้เลยกลับคำให้การติดคุก ปานเทพไม่มีใครหรอก ปานเทพก็เล่นคอนเทนต์ไปเรื่อยกลับคำให้การอะไรต่างนะ นะครับผักตกหัวเรืออะไรต่างเลอะเทอะ นะว่างๆออกมายกมือไหว้ขอโทษประชาชนหน่อยนะปานเทพลูกน้องสนธิ ผมรู้ว่าคุณว่าปากดีแล้วคุณพูดจนเป็นไง โอ้โหคนเชื่อไปแล้วคุณพูดมาสี่เดือนเนี่ย ใครฆ่าแตงโมฆาตกรรมอะไรของคุณอ่ะ บางทีก็บอกว่าอยู่แตงโมไม่ได้อยู่ในเรือบ้าง นะไปอยู่ที่ไหนแล้วไปอยู่ในเรือแสดงว่าคุณรู้เห็นนะมีคนฆาตกรรมแตงโมแสดงว่าปานเทพเนี่ยคุณเห็นเหตุการณ์เนี่ยแล้วทำไมคุณไม่ไปบอกนะใครฆ่าแตงโมคุณรู้ดีไม่ใช่เหรอแต่ผมโทษคนที่จัดรายการทำคอนเทนต์คุณควรจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมไหม นะปานเทพอยากจะฝากให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ใช่เอาแต่คอนเทนต์สามสี่เดือนเนี่ย นะเรียกร้องความรับผิดชอบปานเทพนะทำให้สังคมไขว้เขว นะครับเอาไงดีปานเทพฝากไปคิดด้วยนะ นะเออคุณปากดีไม่ใช่ไหมอืมนะครับถ้าไม่มีหลักฐานจะรับผิดชอบยังไงนี่ฝากไว้
ดังนั้นใครจะมาบอกว่ามีอะไรคืบหน้า อย่างเช่นคุณทนายเดชาเนี่ยนะครับไม่เห็นมีอะไรคืบหน้ามันต้องไม่คืบหน้าครับเพราะเราไม่ตกหลุมพรางง่ายๆว่าจะไปผลีผลามทำอะไรโดยที่ไม่รัดกุมและผมก็เชื่อมั่นว่า ดี เอส ไอ ไม่ทำอะไรถ้าไม่รัดกุมพอ
แสดงว่าเราต้องรอหลักฐานที่จำเป็นและหลักๆหลังจากศาลนนทบุรีก็คือเป็นคดีหลักตัดสิน ยี่สิบสามพฤษภาคม
ถูกต้องครับ
เพื่อที่จะขอหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมมาประกอบใน
ถูกต้องครับ
ดี เอส ไอ
ถึงจะสมบูรณ์ได้แล้วถามว่าทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมเราไม่ใช่คู่ความในสำนวนเราทำไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเห็นไหมเราเอาอะไรผิดคนบนเรือไม่ได้ก็มันยังไม่ถึงเวลาครับมันถึงเวลาเมื่อไหร่มันก็เป็นไปตามพยานหลักฐานผลลัพธ์เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นผมจะเทียบเคียงง่ายๆคดีทนายตั้ม
อ่า ค่ะ ค่ะ
ที่ผมทำอะครับแล้วก็จนวันนี้เขาติดคุกไปแล้วมีคนสารภาพด้วย
ค่ะ
จำได้ไหมล่ะครับว่ามีใครเคยพูดอะไรบ้างเช่นทนายเดชาใช่ไหมล่ะครับที่เขาบอกว่าทนายตั้มไม่มีทางที่อัยการจะสั่งฟ้อง
ค่ะ
เขาพูดใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้เป็นยังไง
อื
ทนายเดชาใช่ไหมครับที่เคยพูดว่าทนายตั้มเนี่ยยังไงก็รอดในชั้นตั้งแต่ก่อนอัยการนะครับยังไงเขาก็ไม่มีทางผิดวันนี้เป็นอย่างไร
ค่ะ
อายุความจะต้องหมดไปแล้วสิ้นผลไปแล้วไม่มีทางเอาผิดได้วันนี้เป็นอย่างไรผมแค่ตั้งคำถาม
ค่ะ
คนเราเนี่ยจะมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้เสมอครับเป็นสิทธิเสรีภาพแต่ถ้าคุณผิดบ่อยๆเนี่ยเขาจะถามว่าคุณเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากพอไหมที่จะมาพูดเรื่องผมเนี่ยในคดีแตงโมหนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่งจำได้ไหมครับมีทนายท่านหนึ่งเนี่ยไปบอกว่าผมเนี่ยละเมิดอำนาจศาลในการทำเรื่องคดีแตงโมศาลบอกไม่จริง
ค่ะ อืม
ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ทนายพูดมันจะถูกเสมอไปนะครับ
ค่ะ
เวลามันจะพิสูจน์ว่าใครผิดบ่อยๆและใครถูกบ่อยๆณเวลาตอนนี้ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าเราจะไม่ผลีผลามถ้าเราไม่ได้พยานหลักฐานที่มั่นที่มัดแน่น แล้วต้องไม่หลุดนะครับผลเป็นอย่างไรมันก็ต้องสรุปตามนั้นครับ
เพราะว่าคดีหลักที่ศาลจังหวัดนนทบุรีล่าสุดทนายเดชาก็พูดนะคะ บอกว่าพูดมาตลอดแหละจริงๆแล้วอ่ะคนบนเรือไม่ติดคุกหรอก คุณแซนก็ท้าด้วยเช่นเดียวกันว่าไม่มีทางผิดไม่มีทางติดคุก นี่เป็นอีกหนึ่งความมั่นใจหรือเปล่าคะอาจารย์เนี่ย
ก็ททนาย ทนายตั้มมั่นใจเนี่ยครับ <laughs> เขาก็มั่นใจนะครับมาท้าทายคุณสนธิลิ้มทองกุลว่าถ้าเขา ไม่ผิดเนี่ย เขาขอท้าคุณสนธิดื่มน้ำปัสสาวะเจ็ดสิบเอ็ดแก้วจำได้ไหมครับวันนี้มันไปแล้วนะครับ
ไปแล้ว
ก็
ก็ไม่ต้องดื่ม
ท้า ท้าแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็คนส่วนใหญ่เขาจะต้องเขาจะแสดงความไม่เชื่อมั่นได้อย่างไรทุกคนก็แสดงความเชื่อมั่นเท่านั้นแต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปตามพยานหลักฐาน
ค่ะ
นะครับในยุคนี้ มันเป็นนิติวิทยาศาสตร์มากนะครับภาพจริงหรือเท็จเนี่ยมันก็พิสูจน์ผลเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นสิ่งที่เราสงสัยเราก็ส่ง ดี เอส ไอ
ค่ะ
ดี เอส ไอ เขาก็รอบคอบก็ส่งตรวจสอบในองค์กรตัวเอง
ค่ะ
และยังส่งซ้ำในสถาบันการศึกษาเพิ่มเติม
ค่ะ
เมื่อรู้ผลเดี๋ยวเขาก็ต้องไปประกอบสำนวนครับดังนั้น ใจเย็นๆครับเพราะว่าเรายังไม่ได้หยุดเพราะว่าถ้ามีพยานหลักฐานเมื่อไหร่คืบหน้าเมื่อไหร่เราก็ต้องมาติดตามความคืบหน้าเมื่อนั้นครับ